ฮาหุนสหะสัมปิเนมิตาสาวุทานตังครีเมคารังกุทิตะโคระสเสณมารันทานาธิธรรมวิตินาชิตาวามุนินตัวตันเตจะสาวาตุเตสยัมคลานิมาราติเรกามประโยจิตาสปาลาติง โกราปนาลวกรรมกรรมธาทยากรรมันเตสุทานตวิทินาชิตวามุนินตัวตาเตชะสาภาวตุเตชยมังคารานินาลาทิริงกัจวรังอฏิมาตบัวตังทาวาจิจักกรรมสนิวสุทารุนันตังเม ຕາມ પુ ッセກະວິທິນາຈິດຕະວາມຸນິນທົ สาปาวตุเตชยมังคลานิอุคิตาคานคามติหาทัสสุทารุันตังทวันติโยชนปทังกุลิมาลวันตังอินเทีิมีสังคตมโนชิตวานมุนินทวตันเตชสาปาวตุเตชยมังคลานิกาตวานักาตมุ ตระงามีว่าคาปิณนียาจินจายะทวัจนะชนะกายมาเจสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนีทวตันเตจะสาปวัตุเตชัยมังคลานิศาสจางวิหายมติศาจจกวาทะเกตุงวาตาภิโรปิตมมนังอาเ อันทัพัวต่งปัญญาปฏิปัจจร리ตัวชิตวามุนินตัวตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันตัวปันันทัพุชกังวิพุธังมหิติมปวดเตนะเถระพุชเกณฑธรรมาปยันตัวอิตัวปเทสวิทินาชิตตวามุนินตัว न्ते च सा भवतु ते च यमाङ्कला निकादितिपुषखेन सुताः ทังพระมังวิสุทธิชุติมีธิภกาพิธางนางยานาคเตนาวิตินาชิตวามุนทฑูตันเตชะสาวตุเตชยมังคลานิเอตาปิปุวตัชยมังคลาอัตตาทาโยวาจโนทินาทิเนสระเตมาตันเตหิตวานันเน กวิวิธานิจุปะตวานิโมขังสุขังอธิขามายยนโรสะปัญโย หากาลุนิโกนาโทหิตายสาปปานินางโกเรตวาปารมีสัพพาปตัวสัมพุตธิมุตตมังเหเตนะสะจวัเจนะหัวตุเตจยามังคะลังจายันตัวขัวทิยามุเรสะกายนันทิวาตโนเอ วันตะวันวิชโยโวหิเชญาสุชยมังคะเลอปาราชิตปันลังเกสีเสปตะวิโปคะเลอภิเสเกสะปะพุทธานังอาคาปโต โมวติสุนานาตังสุมังคลังสุปาพาตังสุหุติตังสุขโนสุโมหตัวจะสุยธรรมพระมจาริสุปัาฐานังกายกรรมังว่าจักรรมังปัฏฐานังปัฏฐานังมโนกรรมปณีตีเตปัฏฐานังปัฏฐานังนิ กตตวานารพันตาเทปะตาคิเอ๋อวตุนสามภามคลางราคา

ພະວັນຕຸສສພັມມັງທັລັງລັງຄັນຕຸສສປະເທວະຕາສສປສຄ